วิธีการหาพื้นที่ใบไม้นะคะน้องๆ ถึงแม้เราจะจำสูตรลัดของพื้นที่ใบไม้ไม่ได้เนี่ย แต่วันนี้พี่มีวิธีค่ะ วิธีนะคะก็คือให้เราดูนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการมันคือตรงไหน แน่นอนว่าเป็นบริเวณใบไม้ตรงนี้นะคะ แล้วโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดมาว่า ความยาว 7 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเท่ากันทุกด้าน นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้น้องนึกนะคะว่าเฮ้ย ย้อนประวัติกลับไปหน่อยสิว่าก่อนที่มันจะเป็นใบไม้ใบเนี่ยมันเคยเป็นรูปอะไรมาก่อน ปรากฏว่าดูค่ะ นี่นะคะ นี่คือ รูปก่อนที่จะเป็นใบไม้นะคะ แสดงว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างดูนะคะ ประกอบไปด้วยวงกลม วงนี้และวงนี้ค่ะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะคะ งั้นพี่ใหม่จะให้น้องดู พี่จะตัดมาแค่บางส่วน ที่เราจะมองง่ายขึ้นนะคะ ดูภาพนี้ค่ะ เห็นไหม เมื่อน้องเห็นภาพนี้นะคะ เราจะรู้ว่าอะไร เราจะรู้ว่า ส่วนเนี้ยค่ะ ที่พี่กำลังขีดตอนนี้นะคะ อันนี้คือเศษ1/4ของพื้นที่วงกลมนั่นเองค่ะ แล้วจะทำยังไงกับตรงโค้งๆดูนะคะ ตรงโค้งๆเนี่ย พี่ใหม่จะให้น้องมองอย่างนี้ค่ะ ให้น้องขีดแบ่งอย่างนี้นะคะ กลางใบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วพี่ก็จะขีดมาข้างล่างนี้อีก กลายเป็นรูปอะไรคะ กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วยังไงต่อ แล้วดูแบบนี้นะคะ พี่จะให้น้องมองแค่พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ขีดให้อย่างนี้นะคะ จะได้ดูชัดๆค่ะ น้องสังเกตพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่เอาพื้นที่ของเศษ1/4ของวงกลมเนี่ยค่ะ ลบส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมนี้ทิ้งไป น้องก็จะเหลือพื้นที่ที่เป็นสีเขียวอันนี้ เป็นใบไม้ครึ่งใบ จริงไหมคะ งั้นแสดงว่าเราหาครึ่งใบเสร็จ เราจับคูณ2ก็จะได้พื้นที่เต็มใบได้เลย งั้นมาจัดการกับข้อนี้กันเลยค่ะ เมื่อกี้เราได้แนวคิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็รู้ด้วยจากที่โจทย์บอกว่ามันยาวด้านละ7 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็7 เซนติเมตร ตามที่เราคิดไว้เมื่อกี้ก็คือเราจะหาพื้นที่ครึ่งใบก่อน พื้นที่ครึ่งใบ พี่ขอใช้พอทอจุดนะคะ พื้นที่ ครึ่ง ใบ แนวคิดของเราก็คืออะไรคะ เศษ1ส่วน4ของ พื้นที่ วงกลม แล้วก็ลบด้วย พื้นที่ สามเหลี่ยมค่ะ แค่นี้นะคะก็จะได้แล้ว ทีนี้มาดูพื้นที่วงกลมหาไง อันเนี้ยทุกคนที่ผ่านป.6 มาแล้วจะต้องรู้นะคะว่าพื้นที่วงกลมกับพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าอะไร สูตรปกติเลยค่ะ เศษ1ส่วน4พื้นที่วงกลมสูตรว่า พาย r กำลัง2นะคะ ใส่วงเล็บหน่อยค่ะ แล้วก็ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมต้องตอบได้ทุกคนนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ ฐาน คูณสูง พี่เขียนเป็นตัวย่อนะคะ จากนั้นเราก็มาเติมตัวเลขกันเลย อ้าว แล้ว r ล่ะพี่ มีค่าเท่าไหร่คะ r ก็คือตรงไหน เนี่ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะคะ เป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าส่วนเนี้ยก็คือรัศมี อันนี้ก็ได้ นี่คือรัศมีนะคะ เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับ 7 เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพี่โน้ตไว้ให้นิดนึง r เท่ากับ 7 นะคะ ฐานกับสูงล่ะ ฐานก็นี่ไงคะ ฝั่งนี้ 7 สูงอันนี้ก็ 7 เพราะฉะนั้นใส่เลขแล้วก็คิดเลขเสร็จ พี่ขอขยับมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ เศษ1ส่วน4คูณพาย พายคือ 22ส่วน7คูณ r กำลัง2นะคะ ก็คือคูณ7คูณ7ค่ะ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยค่ะน้อง แล้วก็เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ฐานคืออะไร ฐานคือ 7 สูงก็ 7 นะคะ หลังจากนี้ก็ คิดเลขก็เสร็จแล้วจ้า อันไหนตัดได้ตัด ตัด 7 นะคะ ทีนี้ 2 2 4 2 11 เป็น 22 ค่ะ อันนี้ตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดค่ะ ต่อไปคิดต่อเลยค่ะ 11คูณ7ได้ 77 ข้างล่างเป็นส่วน2นะคะ อันนี้ล่ะ 7 7 49 กลายเป็น 49 ส่วน 2 นะคะ ลบกันค่ะ ปรากฏว่าจะได้ 28 ส่วน 2 นะคะ ทำต่อได้นี่ หารเลยค่ะ เหลือ 14 ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เราได้พื้นที่ครึ่งใบแล้วนะคะน้องๆ แต่เราอยากได้อะไรคะ พื้นที่เต็มใบ พื้นที่เต็มใบก็แค่จับคูณ 2 ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ พื้นที่ เต็ม ใบ ก็จะมีค่าเท่ากับ 14 คูณ 2 ตอบ 28 ตารางเซนติเมตรค่ะ โอเค ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ไม่ต้องจำสูตรก็ได้ แต่แค่ให้รู้ว่าที่มาของมันคืออะไร เราก็จะทำโจทย์แนวนี้ได้แล้วนะคะ